ถ้ากลับบ้านไปไปทำอะไรอ่ะเอาถ่ายคลิปก่อน
โอเค
จักสิได้จักสิเว้าได้หลายบ่หลายไว้บ่จักละ
ไอ้ไอ้เบิ่งเบิ่งให้แน่บ่มันได้บ่
อยู่ตรงนี้นะ
ภาพได้บ่ แค่นี้บ่ได้เยอะเออได้บ่
อย่าบัง จริงมันก็ได้นะแต่มันมันก็บังพระแก้ว
ได้ บ่เป็นไรหรอก
อ่ะอ่ะ
เอานะ
เดี๋ยว
อ่ะไอ้หามุมให้แน่
เจ้าของช่อง
เนี่ยของน้องไหมล่ะอยู่ไหน
เอาบ่
เออ ได้ยัง
ก็โอเคนะ
ได้แล้วบ่
ได้แล้วไอ้เอื้อมายืนด้วยอืมนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะ ได้บ่ ถือบ่นี่
แสงมันจะมืดๆหน่อยนึง
ถือบ่นี่ บ่ค่อยได้ใช้ไมค์
ได้ได้ได้ใส่ไปได้ก็ได้
อ่ะ
โอ้เปิดไฟสวยงามมาก
เย
ไป้
มาทุกคน
อ่า
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า
สบายดี เอฟ ซี น้องแตงอ่อนสาวลาวฝากอ่าน้องยุสาวลาวใต้เด้อจ้า
สบายดีอายุ
สบายด
สีบายดีมื้อนี้ก็ได้มาพอกันเนาะทุกคน อันตรงนี้ก็อยู่ที่วัดพระแก้วเนาะมื้อนี้ก็คือมาเบิ่งอ่าขบวนเรืออันนี้เนาะเขาเรียกขบวนเรืออย่างนะ
บ่จัก
พายุ
ถามไอ้
ไอขบวนเรืออย่างนะ
พยุหยาตราทางชลมาร
อ๋อ
พายุหา
พยุหยาตรา
พายุหะยะตา
อ่า
ทางชลมาศอ๋อโอเคนี่แล้วก็ได้มาเจออันเอยยุเพิ่นเนาะ
อืม เจอโดยบังเอิญ
แม่นเจอเดี๋ยวบังเอิญมื้อนี้ก็เจอแบบเออเพิ่นนั่นแหละก็ มื้อนี้ก็สิมาถามอันเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าอยากทำความรู้จักเอื้อยเพิ่นนะก็เห็นเพิ่นอยู่แต่ก็เห็นแบบผ่านๆเห็นคนติดตามมันเยอะมากทุกคนหลายแฮงหั้นนะ
อืม ติดตามก็ส่ำนั้นแหละ
แม่ <laughs> ก็เลยสิลองมาถามเพิ่นเนาะอันเอื้อยเป็นคนบ้านใดเมืองใดนะ
อ่าเป็นคนบ้านสะเมียเมืองวาปีแขวงสาละวันจ้ะ
อ๋ออยู่แขวงสาละวันก็เป็นสาวลาวใต้แม่นบ่
แม่น แม่น
อ๋อเป็นสาวลาวใต้ เราเอ่ยมีพี่น้องจักคนนะ
มีน้องชายคนหนึ่ง
เอื้อยไปเอื้อยคนโตบ่
อ่า
อ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่แหละ
ยี่สิบเจ็ดปี
อ๋อเอื้อยเป็นอายุยี่สิบเจ็ดปีก็ห่างกับแต่งอ่าห้าปีเนาะทุกคนเนาะ
ห้าปีเป็นรุ่นน้อง
แม่อันนี้เป็นรุ่นน้องเอื้อยอันนี้เพื่อนเป็นรุ่นเอื้อยเนาะอ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าด้านหลังของเราก็จะเป็นวัดพระแก้วนะทุกคนนี่
อืม งาม
งามงามงามมุงกลางคืน
เพิ่งเห็นเอ้ยบ่ค่อยได้เห็นมากลางคืนเดะบ่ค่อยได้มาเออ
เอาบ่บ่เคยมานะ
บ่ค่อยได้มา
อุ๊ยเป็นไดเห็นกลางคืน
งามงามงามบ่ค่อยได้มาอือ
งามเนาะเอ้ยไอบ่คือว่าตอนกลางคืนข้างในเขาเจ้าก็เปิดไฟแล้วจะแสงงามกว่านี้ได้เนาะ แต่อันนี้ท่านละเปิดแม่นบ่
ยังยัง
ปกติจะเป็นสีทองแบบสีทองเออเออเฉียงทองงามเลยนะ
อ๋อ ปกติเขาเพิ่นจะเปิดไฟบ่
แม่นแต่ว่าอาจจะยังยังบ่ได้เปิดแต่ว่าเพิ่นเปิดไฟรอบๆนี้เนาะ
อ๋อ อืม
เป็นจั่งใดเอ่ยมาเห็นครั้งแรกงามบ่
อู้งามเพราะว่าเอื้อยส่วนใหญ่มาแต่กลางวัน
เอ
เพราะว่าบ่ได้ค่อยบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปกลางคืนปานใดอ่าทุ่มหนึ่งก็เริ่มกลับบ้านแล้ว
อ อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้เอ่ยเฮ็ดงานอิหยังนะ
งานแม่บ้าน
อ๋อบ่ อ๋อเฮ็ดงานแม่บ้านมีวันหยุดบ่
เลี้ยง อ๋อเอ่อหยุดเดือนละสองวันแต่บางครั้งก็ไปต่างจังหวัดก็บางครั้งก็ได้หยุดวันหนึ่งอ่า
อ๋อแต่ถ้าบ่หยุดเพิ่นก็ให้ โอ ที บัดนี้บ่
แม่นให้ให้
อ๋อ
อ่า
ก็ถือว่าอันเนาะตอนตอนเมื่อก่อนน้องก็เคยเฮ็ดอันเฮ็ดงานแม่บ้านคือกันอืม
อืม ก็เอื้อยเอื้อยติดตามตอนน้องเฮ็ดงานแม่บ้านและตอนกลับบ้าน <laughs> แล้วกลับมากลับบ้านมาแล้วก็เจ้านายอันหยังหั้นแหละเออแล้วเอื้อยก็เบิ่ง
อ๋อบ่ อ๋อ เข้าใจเอื้อยหลายๆเนาะนั่นแหละตอนนั้นก็
เบิ่งติดตามมาจากไอโบหั้นแหละเอื้อยว่าเออน้องแตงอ่อนน่ารักอหลีอันนี้เว้าจากใจ
โอ้ยใจเด้อ
คือใน TikTok เอื้อยก็ไปติดตามน้องแต่ว่าเอื้อยหั้นบ่ค่อยแบบอันนี้ TikTok ปานใดบ่ค่อยนานๆทีเข้าไปอยู่แต่แบบบ่ได้ค่อยกดไลค์ให้ไผ
อ๋อ
อ่า <chuckles>
เออนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็จะแบบลงคลิปนั่งติ๊กตง TikTok อหย่างงูเฮ็ดไปทั่วเฮ็ดเฮ็ดไปเบิดเนาะทุกคนเออ
อ่า น่ารักน่ารัก แม่น
เออว่าจะ
ตัวจริงน่ารักตัวจริงน่ารักมากอีหลีเออน่ารัก
โอ้ <laughs> เข้าใจเด้อเข้าใจเออนั่นแหละไอจะถามว่าตอนนี้สถานะเป็นจั่งใด
น่ารัก สถานะโสด <chuckles>
เอ้ยโสดเนาะทุกคน
โสดไม่มีใครเอาเพราะว่าปัก
อืม
<chuckles>
<laughs> ปกติเอยเฮ็ดอันเฮ็ดคลิปเอยเฮ็ดแนวใด
ส่วนใหญ่ดราม่าเอ่อสายดราม่า
อ๋อ อ๋อเอยเฮ็ดมาจักปีแหละ
สองปีกว่าสองปีกว่า
โอ้สองปีกว่าก็ถือว่าเก่งตอนนี้ก็มีคนติดตามประมาณเท่าใดนะ
เฮ็ดนานอยู่อ่า เก้าหมื่นเก้าหมื่นนิดๆอ่า
โอ้จะถึงแสนแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ได้โล่เงินเหมือนไอโบแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ได้โล่เงินแล้ว
ก็สำหรับเอื้อยธรรมดาเพราะว่าเราเฮ็ดสายนี้นะถ้ามื้อใดเราบ่เฮ็ดสายดราม่าคนเขาก็บ่เบิ่งเดะเนาะอือเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าแบบบ่แม่นคนติดตามจริงๆหั้นนะเอ่อสำหรับเอื้อยเอื้อยก็ บ่ภูมิใจปานใด เพราะว่าถ้าภูมิใจคือเราเฮ็ดเฮ็ดคลิปแล้ว เอฟ ซี เราจริงๆที่แบบฮักเราจริงๆอ่าอันนี้อีหลีถ้าเอื้อยไปเฮ็ดคลิปแบบว่าเที่ยวคลิปหยังก็บ่มีคนเบิ่งอ่านอกจากว่าสายดราม่าอย่างเดียวนั่นแหละ
อ๋อบ่
อ่าก็เลยแบบ ก็ก็ดีใจอยู่แต่บ่ภูมิใจปานใด
โอ้ยภูมิใจเธออย่างน้อยก็ถือว่าแบบก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วเนาะมีคนติดตามตั้งแบบโอ้เก้าหมื่นจะเข้าแสนแล้วถือว่าเก่งหลายเก่งแฮง
<chuckles> อ่า บ่คันคนเฮ็ดคลิปสายนี้คนติดตามหลายอยู่แล้วคันคนเฮ็ดคลิปสายนี้อ่า
อ๋อ อืมแต่น้องน่ะเฮ็ดบ่เป็น <laughs> แม่นเฮ็ดบ่เป็นบ่บ่ฮู้บ่จักว่าสิเว้าแนวใดหั้นนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออยันเครียดด้วยแหละเป็นคนเครียดก็เลยเฮ็ดอิหยังบ่เป็นอะนะก็
อีหลีติ คัน อ๋อ อ๋อ แต่ก่อนก็เป็นจั่งซั้นคือกันแต่พอเฮ็ดไปเรื่อยๆมันมันคือสถานการณ์บังคับอะนะ แล้วพอไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็เออเกะทุกวันนี้เซียนไปแล้ว <chuckles> เซียนไปแล้วสายดราม่า
อา
<chuckles>
อ๋อ
เออนั่นแหละ
อืมเออก็จะเฮ็ดแบบแนวสายดราม่าแบบเห็นคลิปในติ๊กตง
อืม
TikTok แล้วก็เอามาเฮ็ดบ่หรือว่าในตามเพจหรือว่าใน YouTube หรือว่าแบบใด
ที่ที่เฮ็ดน่ะบ่ที่เฮ็ดสายดราม่านี่คือประเด็นตอนแรกก็
แม่น
อ่าเบิ่งช่องของคนลาวนี่แหละเออช่องเอาตรงๆนะอันนี้เว้าตรงๆก็คือตอนแรกก็เบิ่งเป็น เอฟ ซี อ้าย อ่าอ้ายอิหยังน้อจำบ่ได้อ้ายหนึ่งอ้ายหนึ่งแล้วก็สาวนุชดาวอ่า
อ๋อเอยนุชดาว
ก็คือสาวสาวนุชดาวก็ก็เบิ่งเป็น เอฟ ซี เขาแล้วก็เอื้อยแพรเอื้อยแพรนี่ตั้งช่องก่อนก่อนน้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเองอ่าแต่ว่าก็ ไล่เลี่ยกันนะผ่านกฎไล่เลี่ยกันอ่า
อ๋อ
ก็คือเบิ่งเบิ่งหลายช่องที่เป็นดราม่านะเบิ่งหลายช่องอ่า
แล้วก็เอามาเฮ็ดนำแบบแบบ
บ่บ่ได้เชิงว่าเฮ็ดนำดอกเราก็แบบตอนแรกก็เฮ็ดสายเที่ยวเด้อเอื้อยน่ะแล้วมันมันบ่ไปบ่มาแล้วก็
กัน เออ
มาเฮ็ดแบบก็มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแบบว่าเขาเรียกจั่งใดอะ อ่า คอนเทนต์คอนเทนต์ธรรมดาตอนแรกนะคอนเทนต์แบบเอื้อยชอบอ่านชอบหยังหั้นนะเออทุกวันนี้เอื้อยก็ยังเฮ็ดคอนเทนต์แบบเกี่ยวกับประเทศไทยอิหยังแบบซี้เดะ
อืม อืม
อ่านข้อมูลอิหยังแบบซี้ตอนแรกนะแล้วก็เริ่มสายดราม่าเริ่มเริ่มเริ่มแบบทุกทุกวันนี้แบบหนักเลยอะทุกวัน <chuckles> เออนั่นแหละ
อา แล้วเอื้อยเอื้อยเฮ็ดสาย
เออ
drama บัดนี้มีคนแบบ add เข้ามาแบบ add LINE add อิหยังด่าบัดนี้มีบ่
ด่า เคยมีครั้งหนึ่งอ่าที่ว่าช่วงหนึ่งเฮ็ดคลิปพม่าเดะเคยมีครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นก็คือผ่านไปแล้วแต่ว่าก็บ่ได้มีหยังเอื้อยไปขอโทษขอหยังตอนนั้นก็คนเขาเฮ็ดหลายก็ทำสำหรับแบบว่าเกี่ยวกับลาวเราหั้นบ่มีที่ว่ามามีคนสิมาอิหยังหือบ่มี
อ๋อ อื
อ่า
ม ก็ ก็ถือว่า เอ่อ ดีเนาะ บ่ค่อยมี
อา
<chuckles> นะ
เออบ่มีคันมีเอื้อยก็ย้านคือกัน <chuckles> เออ
อา เออ เอ่อ สิ อัน สิว่าจั่งใดที เอ๊ย จะถามว่าเอื้อยมาไทย อัน จักปีแล้วนะ
สิบกว่าปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปีเลยเหรอ?
เอ๊ยโอ๊ยบ่แม่นบ่แม่นเก้า เก้าเกือบเกือบสิบปี
โอ
เกือบสิบปี้เออ
อ่าแสดงว่ามาตั้งแต่อายุ
ประมาณเก้าปีนี่แหละ
เอ่อ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดเนาะ แสดงว่ามาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดสิบแปด
เออแม่นสิบแปดเอื้อยมาสิบแปด
อ๋อ
อา
มาตั้งแต่ สิบแปด โอ้ ตั้งแต่สิบแปดปีเนาะ
ก็คือแบบ ช่วงที่แบบพอพอเราช่วยเหลือตัวเองได้อานั่นแหละ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็ยังน้อยก็บ่กล้ามาปานใด
อ๋อ
อันนี้อืม
แล้วพอมาแล้วเป็นจั่งใด?
พอมาก็สำหรับเอื้อยก็ดีเอ๊ยเพราะว่าเอื้อยมาครั้งแรกเอื้อยก็เฮ็ดงานบ้านก็เจอเจ้านายดีก็อ่าก็ดีดีเลยอะคิดในใจแบบว่าสำหรับเอื้อยก็คือแบบมันให้ความรู้อิหยังหลายๆอย่างนะประเทศไทยนะเหมือนประมาณว่ามันให้ชีวิตใหม่เอื้อยด้วยนะเพราะว่าตอนยังน้อยเอื้อยก็ลำบากอยู่บ้านน่ะลำบาก
แม่น อืม
อ่าลำบากอีหลีครอบครัวทุกอย่างลำบากแล้วก็เพิ่งแล้วก็มามาอยู่ประเทศไทยอ่าเพิ่งจะได้สร้างบ้านสร้างบ้านหว่างปีสองปีนี่แหละอา
แล้วแล้วบ่
อ่าก็บ่แล้วดอกแล้วครึ่งหนึ่ง <chuckles> กลับไปนี่แหละสิให้มันแล้วอา
อ๋อ โอ้
เพราะว่าหาเงินคนเดียวแล้วเพราะว่าเราก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานเงินเดือนก็บ่ได้หลายเนาะเงินเดือนดามหมื่นอิหยังแบบนี้มันก็บ่ได้หลายเพราะว่าเราก็ส่งเงินให้พ่อให้แม่แด่ให้ญาติพี่น้องแด่อิหยังแบบซี้นะอาเพราะว่าเราเราบ่ได้แค่ว่าเก็บอย่างเดียวนะเราก็ใช้อิหยังบ้างแบบซี้นะอา
ก็ถือ อา
มันก็บ่ได้เก็บขนาดนั้นเนาะเออ
แม่น แต่ก็อย่างน้อยก็ถือว่างานบ้านก็ถือว่าเป็นงานที่สามารถแบบเก็บเงิน
อืม
เอ่อ ได้ ได้ ได้เยอะพอสมควรเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเก็บเงินได้หลายด้วยความที่แบบเออเราก็อยู่นำเพิ่นก็ห้องบ่ได้เช่า
อืม
ข้าวบ่ได้ซื้อเนาะ
อืมแม่น
อ่า เราก็จะซื้อแค่แบบ เอ่อ ของใช้ส่วนตัวซื่อๆนะ ค่าน้ำค่าไฟก็บ่ได้เสียหั้นนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่ง
อืม
แต่ว่าข้อเสียก็คือ อั่น เราบ่ค่อยมีเวลาเนาะอันนี้มีเวลาส่วนตัว
แม่นแม่น
อันนี้ก็เข้าใจ มันก็เป็นแบบมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
อืมมันมันก็จะแตกต่างกับงานแบบนอกงานแบบนอกมันก็จะอิสระหลาย
แม่น ใช่ แต่ว่าเงอะ
แต่เอื้อยก็มันบ่ค่อยอิสระเออ
อืมแต่เงินเก็บบ่ค่อยมี <chuckles> เงินเก็บบ่ค่อยมีเนาะทุกคนด้วยความที่แบบเงินเดือนมันก็บ่ได้หลายต้อง
แม่นเอื้อยเข้าใจ
อันห้องเช่าเขาซื้อหั้นน่ะแล้วออกมาเดินทางอิหยังแบบนี้เราก็ต้องเสียหมดทุกอย่างน้ำค่าน้ำค่าไฟก็ต้องเสียหมดทุกอย่างแต่ข้อดีก็คือเรามีเอ่ออิสระมากขึ้นแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรว่าแบบ
เออ อืม
มันเป็นส่วนตัวนะเออเราจะเฮ็ดหยังก็ได้หั้นน่ะหลังจากเลิกงาน
แต่น้องยังโชคดีเพราะว่าในช่วงที่น้องทำ YouTube ไงเฮาก็พอสิมีรายได้ตรงนี้อ่าคือ
แม่น
คือตอนนั้นเอื้อยก็เคยเฮ็ดงานโรงงาน งานโรงงานกับงานขายของนี่แหละก็ห้องเช่าเขาซื้อ ก็มันบ่ค่อยได้เงินเก็บอันนี้เว้าตามตรง
เอาเอาจริงๆอันนี้คือกันอันนี้
อ้อ เอื้อยก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวตลอดเออบ่ได้ค่อยเช่าห้องอยู่กับหมู่เพราะว่ามักอยู่คนเดียว
แม่นอันนี้ น้องน้องก็คือกันถ้าถ้าแบบถ้าบ่มาเฮ็ด
อืม
YouTube หรือว่าเฮ็ด TikTok เฮ็ดเพจอีหยังแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เพจก็ยังยังอันยังบ่ได้เงินดอกเพราะว่า
อ้าวเฟซน้องบ่ทันได้เงินติ
มันมันผ่านหมดทุกอย่างแล้วแหละแต่ว่า
อ๋อ
คือน้องบ่มีแบบเอ่อเขาเรียกอะไรมันต้องลงด้วยอันบัตร บัตรประชาชนคนไทยแม่นบ่ ต้องคนไทยอย่างเดียวคนลาวเฮ็ดบ่ได้
อ้อ อ้าวบ่
ใช่ก็เลยก็เลยแบบเออแต่งก็ยังเฮ็ดมาปีนี้ปีหนึ่งแหละแต่ลงคลิปเรื่อยๆแต่ว่ายังยัง
เออ แต่โฆษณาเข้าอยู่นะแต่เอื้อยไปเบิ่งช่องน้องอยู่บางบางครั้งก็เข้าไปเบิ่งอยู่
เหรอ เออแต่ว่า แต่ยังบ่ได้เงินนะ
อ๋อ
ยังบ่ได้เงินเพราะว่าแบบเออหนูอันแต่งก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นนะจนกว่าวันหนึ่งแบบเออจะมีคนที่แบบเออใจดีแล้วก็ไว้เขาจะไว้ใจอิหยังแบบนี้หั้นนะก็
อา แม่น เออ
ก็บ่ได้บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะก็นั่นแหละบ่ฮู้ว่าเราก็สิอันพึ่งไผด้วยความที่แบบก็บ่ค่อยมีญาติเป็นคนไทยหรืออิหยังเป็นคนไทยหั้นน่ะก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เออคงได้เองหั้นแหละเออ
อ๋อ อ๋อไอ้อันเพจนี้เฉพาะคนไทยอย่างเดียวบ่
แม่นคนลาวยังบ่ได้เดะเราสิเอาอันบัตร
อ๋อ
เอ็ม โอ ยู เราเนี่ยอ่าบ่ได้บ่คือ YouTube เดะ
ก็บ่ได้ อ๋อบ่รู้เดะนี่บ่รู้อ๋อ
บ่คือ YouTube อืมนั่นแหละ
อ๋อ บ่รู้
อ้ายบอกว่าแต่จักนาทีแหละ
สิบเอ็ดแล้วครับ
อ่าโอเคถ้างั้นก็เอ่อเดี๋ยวจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่ามันก็ดึกแล้วเนาะ
จ้า อิหยัง
<laughs> จะกลับบ้านละ
เออ
โอ้ยนี่เอ้ยเขาจะเปิดไฟแล้ว
อุ๊ยงามเนาะอุ๊ยเพิ่งเห็นเดะนี่ เพิ่งเห็น
เฮ้ย โหงามเนาะ
งามอีหลี งามอีหลีเออ
เนี่ยกำลังทยอยเปิดไฟ
เอองาม
เนี่ย พอเห็นกลางคืนนี่คือแบบโอ
งามข้นาดเลย
งามงามแฮง
สู้ๆสู้ๆน้องเดี๋ยว
ฮะเข้าใจเด้อ
น้องก็เออคือกันสู้ๆเอื้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละเพราะว่าคอนเทนต์แบบเอื้อยมันมันมีคอนเทนต์ซุมื้อเออประเด็นมันมีคอนเทนต์ให้เฮ็ดแต่คือซุมน้องนี่เฮ็ดคลิปท้ายเที่ยมันก็คันบ่ได้ออกไปก็เราก็บ่ได้คลิปแบบซั้นแหละ
อ่า แม่นแต่บางเทื่อก็เฮ็ดแบบเรื่องแบบการเรียนในชีวิตประจำวันของตัวเองนะว่าเจอปัญหาอิหยังบ้างอิหยังมาเนี่ยก็
เออ เออๆ เฮ็ดคลิปทำกับข้าวอิหยังก็ได้เฮ็ดไปโลดเออ
จะ แม่นถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของตัวเองแต่ว่ายอดวิวมันอาจจะบ่ค่อยหลายดอกแต่ก็
เออ
เฮ็ดไปแล้วมีความสุขก็ก็เฮ็ดไปเนาะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่แบบเออก็บ่ค่อยถนัดสายดราม่าเนาะ
แม่น แม่นๆ อืม
<laughs> เป็นคนที่ใจอ่อนแอนะพอเจอคนแบบด่านิดๆหน่อยๆก็ ไปแล้ว น้ำตาแตกแล้ว
แล้วเอื้อยสายเอื้อยแข็งสายนี้เด้เพราะว่าด่าเก่ง
โอ้ด่าเก่ง
เออ ด่าเก่งตั้งแต่น้อย <laughs> อันนี้ยอมรับเออก็เลยไปสายนี้ได้
เหรอ
เออ
เออ
เพราะว่าเป็นคนด่าเก่งประเด็นนะเออ
อืมน้องน่ะบ่ค่อยได้เนาะ
เออ
โอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะสุดท้ายแล้วก็ฝากไปติดตามเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อทางช่อง
อ่า จ้า น้องยุสาวลาวใต้จ้า
อ่าไปฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อทุกคนเนาะผู้ใดอันอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวแบบเออดราม่าแล้วก็เป็นกระแสในชีวิตประจำวันเนาะก็จะมีลงทุกมื้อเลย
แม่นอ่ามันก็มีบ้างอ่า
เออเพิ่นก็จะลงคลิปก็สามารถไปติดตามอันเอื้อยเพิ่นได้เด้
อ่า
ออันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเข้าใจแบบเออเขาเรียกอะไรวะ
สบายดีสวัสดี
ลืมแล้ว <laughs> ลืมทำปิดอันปิดคลิปของตัวเองแล้วโอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของหนูด้วยนะ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจ TikTok แตงอ่อนสาวลาวนะคะ หนูจะมีไลฟ์ทุกวันนะคะใน TikTok ตอนสองทุ่มค่ะติดตามได้ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ่าเหนื่อยเฮือ